โพสต์ล่าสุดเจเจตริน ย้ำชัดข่าวลือปมหย่า ปิ่นทำคอมเมนต์แตก เจเจตรินเคลื่อนไหวถึงคนสำคัญหลังพี่ชายปิ่นเกตมณีบุกมาหาถึงบ้าน จนกระทั่งในเวลาต่อมาได้มีชาวเน็ตจับสังเกตนามสกุลปิ่นเกตมณีที่ได้ส่งพวงหรีดไปให้คุณแม่ของโบชยาดาในงานขาวดำ ซึ่งได้ส่งไปในนามเกตมณีพิเชรณรงค์สงคราม ซึ่งเป็นนามสกุลเดิมของปิ่นเกตมณี เจเจตรินเคลื่อนไหวหลังพี่ชายปิ่นเกตมณีบุกมาหาถึงบ้าน มีข่าวลือเลิก ในขณะที่ทางด้านเจเจตรินส่งพวงหรีดแยกไปในนามเจตรินวัฒนศิลป์ ซึ่งงานนี้ยิ่งทำเอาบรรดาชาวเน็ตขาเผือกสงสัยหนัก ว่าทั้งคู่อาจจะเป็นคู่รักเซ็นใบหย่าจริงๆตามข่าว เพราะส่งพวงหรีดไปแยกกันแถมนามสกุลก็เปลี่ยนอีกด้วย และไม่เพียงเท่านั้น เพราะตอนนี้ทางด้านปิ่นเกตมณีและเจเจตรินได้ unfollow Instagram กันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เรียกได้ว่าความสัมพันธ์ในตอนนี้ค่อนข้างที่จะชัดเจนเลยทีเดียว แม้ทั้งคู่จะยังไม่มีการออกมาพูดยืนยันใดๆ แต่สถานการณ์ที่เกิดขึ้นดูจะเป็นการย้ำชัดข่าวลือปมหย่านี้ให้ชัดเจน เข้าใกล้ความเป็นจริงมากกว่าเดิม โดยล่าสุดทางด้านเจเจตรินเคลื่อนไหวหลังพี่ชายปิ่นเกตมณีบุกมาหาถึงบ้าน ไร้เงาสาวปิ่นร่วมเฟรม โดยเจเจตรินได้ออกมาโพสต์รูปภาพในสตอรี่อินสตาแกรมบรรยากาศดีๆและสนุกไปกับช่วงเวลานี้ ในด้านปิ่นเกตมณีโพสต์ภาพคู่กับพี่ชาย ทำหลายคนฮือฮาพี่ชายหล่อมากๆ โพสต์ภาพกับพี่ชายแท้ๆ ทำแฟนๆหลุดโฟกัสปมหย่าหันไปโฟกัสพี่ชายแทน ฮือฮากันหนักมากกับความหล่อและหน้าที่เหมือนกันราวกับฝาแฝด